ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ดีดอบิดค่าเช่า เออว่ะลืมโทรเราลืมคุยกับบีทต่อเลย ไอตัวนี้ฟาร์มเล่นแต่เกมนอกเออ ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่อยู่ไหน
อยู่แลนด์
ลูกหาที่เก็บรถไม่เจออะเจอละ
ไม่มึง ไม่มึงโดนมึงจะโดนบิดเหรอ บิด
มันไม่บิดมันกินหนูจริง400,000หนูหมดละ
ไม่แล้วประเด็นคือ มึงจะไปหาตังค์จ่ายที่ไหน
คืออะไรอ่ะ
หนูมี มีปูกับ
อ้าวมึงอยู่นี่นี่ไอสัตว์มึงจะโทรทำไมล่ะ
หนูมีปูกับอันนั้นอะ
ไม่แล้วเราจะจ่ายยังไง
แต่ยังไงคืออะไร
จะไปจ่ายค่าเช่าอ่ะ เอาไปเล่นหมดไหมหรอ
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
ก็เดี๋ยวหนูก็ไปขายปูกับขายปลาหมึก
2023ครับ เอ้ยจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้นะถ้าเราไปเล่นอ่ะ ซันจิ
ไม่เป็นไรครับเอาไปเลย
เรามาตรงนั้นก็ได้พี่
หนูมีปลาหมึกอยู่10,000ตัวมั้ง
ไม่
เดี๋ยวค่อยขาย
อ๋องั้นก็ได้อยู่ มึงเดินไปถามเขาดิที่ตมกันแลนตรงนี้เหรอครับ
หนูหามามีไม่เจออะมามีไปไหนไม่รู้
เออวิ่งไปดิลองวิ่งไปถามดิ เออ มึงว่าเขาจะตอบไอ้พีทไหมวะ
แล้วแม่หนูอยู่ไหนอะ
ไม่น่าอยู่นะ
แม่หนูไปแล้วเหรอ
น่าจะไปหมดแล้วเปล่าอยู่เลเบลเปล่าแม่เองอะ
หนูก็ไม่รู้อะ
แม่คุณโรอยู่เลเบลอะดิ
เดี๋ยวหนูค่อยไป
โอเค
โอเค
ไอ้บีทมึงรู้ใครเนี่ย
หนูลูกมามีโคโรมามีโรบินมามีเดมิ
มึงรู้ใครนะ
ลูกมามีโคโรมามีโรบินมามีเดมิ
ไปไปซะไป ไปซะ
เอ้า
ไปซะ ไปซะไปบีท ไปซะ ก่อนกูจะฆ่ามึงนะเอา อุ้ยอุ้ย
ได้เลย หนูใส่กรอบแป๊บ นี่สเต็ปจุกไง
<laughs> ไอสัตว์ได้เลย
เฮ้ยกรอบไม่มี
ได้เลย ไอสัตว์ พ่อลูกอะไรไม่ใช่ครับผมไม่ใช่พ่อมัน ผมไม่ใช่พ่อมันครับ ลุงจะทำบีท <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่พ่อมันครับ โลจิเทคผมใช้งานไม่ได้วะ ทำไมวะ
เกาะหนูหายอะหนูโดนปล้นเกาะแน่เลย
มันปล้นเกาะไม่ได้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
หนูว่าตู้ที่เลเบลน่าจะปล้นเกาะหนูไปอะ
ไป อันนั้นเขาไม่เรียกว่าปล้นเขาเรียกว่าเก็บ
<laughs>
ไปเจอกันหลังรี
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.